สวัสดีครับสำหรับท่านที่ถามนะครับว่า ใช้สีด้านได้ไหม นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ นี่คืออสีชมพูเนี่ยเอาไว้ถูเบาะนะครับ เช็ดภายในรถสีชมพูเนี่ยผมชอบมาก สีขาวนะครับไม่ค่อยได้ใช้เหนื่อย <laughs> นะครับ โอเค แต่วันนี้จะลองเอาสีขาวนะครับ มาเช็ดตรงจุดนี้ดู นะครับ จุดนี้ยังไม่เคยทำความสะอาดมาหลายอาทิตย์แล้วครับ <laughs> โอเคครับ ลองดูนะ เอาแบบไม่ตัดต่อนะครับ ผ้าก็คือไม่มีนาโนก็ใช้ผ้าขนหนูธรรมดาครับ ขอ เช็ดฝุ่นออกหนึ่งรอบ เช็ดฝุ่น เช็ดฝุ่น กันชนหลวมๆนะครับ อขอให้ดูอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เช็ดฝุ่นแล้วนะครับ ตรงนี้คือไม่ได้เช็ด อ่า ตรงนี้เช็ด นะครับ ลองดูนะครับ ผมว่าจะเอาคราบสนิมนี่ออกด้วย สนิมนี่คือ น่าจะเป็นท่อที่มันมีสนิมแล้วมันไหลใส่นะครับ วันนั้นขนท่อที่มันมีสนิม จริงๆต้องรีบเช็ดนะครับ แต่ เหนื่อยเหมือนกัน โอเคนะครับ ดู ฉีดนะครับ ผมเรียกมันแม็กวันแล้วกันนะ สีด้านผมว่าไม่มั่นใจว่าถ้าสีรถด้านจริงๆเนี่ยได้ไหม นะครับ เพราะว่าผมไม่มีเนื้องานที่มันด้าน อันนี้ฉีดแบบ ฉีดแบบ เหมือนได้ฟรีเลยนะครับ ดูนะ ฉีดแบบนี้ เอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้เราจะเช็ดแล้วนะครับ ผมจะไปเน้นฉีดไอ้ตรง ตรงสนิมเยอะหน่อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ดูซิว่ามันจะ ให้อะไรไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะฉีดตรงข้างบนด้วย ตรงรีโวตรงนี้นะครับ ฉีดตรงข้างบนตรงรีโวนี้ด้วยนิดนึงนะครับ ดูฮะรถมันคือรถใช้งานเนาะ นะเป็นรอยเป็นอะไร ก็ยังไม่มีเวลา ที่จะไป maintenance มันนะครับ ก็ใช้ไปก่อนนะอ่าคราวนี้ลุยแล้วนะ ผมจะเช็ด ด้วยผ้าขนหนู นะครับ ขอเช็ดด้านบนก่อน ผ้าขนหนูนี้ก็คือซักมาเพื่อเป็น ผ้าเช็ดรถนั่นแหละครับ อ่า ที่มีรอยตรงนี้ไม่ออกนะครับ แต่มันมันมันนะ อันนี้พูดถึงสีมันต่อไปสีด้านนะครับ ดู ผมจะไปจัดการตรงสนิม อืม สวยอยู่นะ สวยตั้งแต่ฉีดแล้ว ดูสวยจริงนะครับ เพราะฉะนั้นสีด้าน ผมอยากเอาเนื้องานที่มันเป็นสีด้านมาให้ดูจัง เคลือบดีอยู่นะ เอ๊ะ มันน่าจะเคลือบล้อได้นะครับ ถ้าอย่างนี้ ดูนะครับ อันนี้ก็คือเช็ดหมาดใหม่ นะครับ ไม่ทราบว่าในกล้องนี้จะทำให้ชัดไหม อ่ะ ไปดูจุดที่ไม่ได้เช็ดนะครับ จุดที่ไม่ได้เคลือบ เดี๋ยวอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีหรืออีก สิบ นาทีผมจะมาจุดนี้อีกรอบนึงครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเคลือบกันชนให้ดูก่อนนะครับ ไม่ใช่กันชนไอ้ที่เหยียบที่พักเท้านะครับ ก่อนขึ้นรถ อ่า ลองตรงจุดที่พักเท้าอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ก็คือ รถ รถใช้งานจริงๆนะครับ เป็นร่องรอยของต่างจังหวัดด้วยเนาะ รถต่างจังหวัด รถใช้งานนะครับ อันนี้คือที่ทุกท่านผู้ชมถามมาว่ากับสีด้านเป็นไงนะครับ ฉีดแบบเยอะมาก เยอะเกินพิกัดหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ด้วยเนาะ ถึงไหม กล้องพอมองเห็นอยู่นะครับ สีด้าน สีด้านก็จะมีตรงไหนอีก ไม่มีละ มีประมาณนี้ อ๋อ เดี๋ยวลองถูล้อดูเลย แต่มันก็ไม่ถูกวิธีนะครับ ถ้าเอาอันนี้ไปถูล้อ อ่ะ ลองเช็ดนะครับ ตรงนี้คือ ตรงนี้คือน้ำยาไม่โดนนะครับ ตรงนี้ นี่ อันนี้น้ำยาโดนดีดีดีก็มันอยู่นะครับ ไม่กล้าเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นนะครับเนี่ย แล้วมันก็พอมันแห้งไป ไม่ค่อยไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะพอมันแห้งนะ สีด้านนี้ไม่ฉ่ำ นะพอมันแห้งนี่เห็นเลยว่า เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูข้างหลังพอมันแห้งแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อ่าตรงกันชนหลังนะครับ มันแห้งแล้วแหละ นะครับตรงนี้ก็คือจุดที่ โดนน้ำยาตัวนี้นะครับ อืมส่วนตรงนี้ไม่โดนใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ไม่โดนนะครับ เห็นไหมทางซ้าย นะครับแบ่งครึ่งจอนะครับไม่โดนซ้ายนะครับ ตรงนี้โดน โดนตรงนี้สนิมก็เช็ดก็ออกถ้าเช็ด จนถึงซอกก็น่าจะออกเช่นกันนะครับ เขาประมาณนี้นะครับอันนี้คือในจุดที่ สีด้านๆนะครับว่ามันยังจะเงาอยู่ไหม เงาตามชิ้นงานนะครับเงาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โอเคเนาะขอบคุณนะครับที่ท่านผู้ชมได้ถามมานะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ อ่าตรงนี้ที่เช็ดไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือตอนนี้แห้งแล้ว นะครับ ผมคิดว่าสีด้านมันไม่เหมาะ ไม่เหมาะนะครับ <laughs> ถ้าเป็นสีด้านๆจริงผมว่าน่าจะไม่ไหว